นะครับเอามาแล้วห่วงบุญประจำปีนะครับบุญละวันพระพยินของเฮาพ่อนะครับซึ่งเป็นบุญใหญ่บุญประจำปีพี่น้องเมื่อคืนนี้เป็นลูกไส้พ่อเอกมาแสดงกับพ่อเปีย
เล่นอยู่เราเขาเล่นอยู่นี่
นี่แหละครับอยู่นี่เลยพ่ออยู่มองใกล้ๆกันนี่ละนะครับ
เล่นอยู่เรา
ฝากไปทั้งคุณ
แมนครับใกล้ๆกันนี่แหละครับหมอลำเสียงวีหกนะครับเอาเหรียญอยู่ใกล้ๆกันเอาฝากพี่ฝากนอกไว้น้ำนะครับสำหรับมื้อนี้เนาะร่วมทำบุญไปน้ำกันช่วงนี้พ่อซึ่งคณะกรรมการเพิ่นนะครับได้มอบหน้าที่กับลูกหลานระเบียบวาทะศิลป์นะครับที่จะได้ออกบอกบุญพี่น้องนะครับนำปัจจัยต่างๆนะครับไปสนับสนุนกองทุนนะครับของพี่น้องในเขตของอำเภอพระยืนของเฮานะครับ
ครับ
นะครับส่วนมากพี่น้องประเด็นทางอื่นต่างจังหวัดส่วนมากสิเก็บเงินล้อมผ้าล้อมสังกะสี
ครับพ่อ
นะพุละ100 200 150 160แต่ว่าเมื่อนี้พี่น้องนะครับเป็นประเพณี
แม่นแล้วครับ
วัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับยกย่องพี่น้องชาวพระยืนบ่เคยเก็บเงินจักเถื่อ
ครับ แม่นครับไก่
มาเถื่อใดก็อังเถื่อละฟรี
ดีใจได้พอมิตรไก่ทางซื้อ
เอาลูกหลาเอากระจายมันทั่วถึงพี่น้องเด้อลูกเด้อกระจายไปฮอดพุ่นก็ลูกจะเฝ้ายางกระจายเลี้ยงนากระดานกันก้อนเอาพี่น้องนะครับพวกมือเอาลูกเอาเต้าในเด้อบางเทือบางที่ลูกเต้าบ่กล้ายางหาพี่หาน้องนะครับระเบียบวาทะศิลป์นี่เป็นแค่สะพานบุญให้กับพี่กับน้องทางกับทางคณะกรรมการแค่นั้นครับบ่มีส่วนใดส่วนเสียนะครับเงินทุกบาทสุดต่างครับเข้าบำรุงบูรณะ ทางก่อกลางทั้งเบิดนะครับบ่ได้เอาเข้าพกเข้าห่อไปทั้งสิ้นนะครับผม
ขออนุญาตแนะนำพี่น้องคุณสุภาพสตรีจากน้อยพ่อ
แนะนำวัด
โดยเฉพาะผู้ใดมีขอบมีขั้วแล้วนะครับเฮ็ดบุญแบบนี้เห็นผลท่านตา
ครับ เอาเฮ็ดแบบไหนท่านตา
ก่อนพี่น้องสิท่านเงินนะครับใส่คุใส่ถังน้ำลูกน้ำเต่าว่าผู้ใดท่านไปแล้วก็บ่เป็นอย่างอธิษฐานน้ำก้นก็ได้อธิษฐานว่าทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ถวายแด่พระพุทธถวายแด่พระธรรมน้อมนำแด่พระสงฆ์เด้อและที่สำคัญยกมือจนมาสุดศอกคนได้พอ ยกมือสุดศอกอธิษฐานดังๆเลยว่า
ว่า
สาธุเด้อเงินผู้ขายเฮ็ดบุญมื้อนี้กลับขึ้นเมื่อบานขอให้ผัวบอกไงฟังความเศร้ากินเอาเด้อวางสิพ่อ
เฮ้ยพ่อท่านเถาพ่อแล้วสั่น
พ่อท่านจังไดครับ
อุ้ยเถาพ่อเรามาประดับมันอยู่นี่จังว่าจักมือแล้วเราก็ไปหาปูสมือ
พระบาทจังไดบ่เนี่ยครับ
สาธุหมอลำมาลำอยู่นี่ให้เมียไว้น้ำหมอลำจักสี่หามือในเด้อ ว่าเป็นหยังสิได้กินเราแซ่บๆ
เอาขอบคุณพี่น้องหลายๆร่วมกันนะครับนี่คือนะครับงานบุญประเพณีพี่น้องนะครับองค์ พระยืนมิ่งมงคลนะครับหรือว่า
ครับ
วัน เราของพี่ของน้องนะครับ
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
แม่ครับ
ปกปักรักษาพี่น้องชาวอำเภอพระยืนนะครับ
ครับผม
พี่น้องก็จะเอาเงินใส่ขวดใส่ถังอธิษฐานก็ได้พี่น้องเด้อส่วนมากคนที่อธิษฐานว่า
ครับ
ให้สุขภาพเจ้าของแข็งแรงคือปันวานั่นแหละพี่น้องมีเงินแสนเงินล้านก็บ่มีความหมายถ้าร่างกายเขาบ่แข็งแรงต้องรักษาสุขภาพเอาไว้นะครับผม
ครับ แน่แล้วครับ โอ้ผู้ใดพบเห็นเด็กชายธรเทพคำเพชรนะครับผู้ปกครองนำหาตัวอยู่หลานเพิ่นบ่เห็นนะครับพี่น้องเนาะนะครับเด็กชายธรเทพคำเพชร
อายุประมาณ
น่าจะ จากปีเนาะนี่เนาะเพราะหลายขวบแล้วพอยังน้องยังน้อยอยู่
อันชื่อว่าอะไรก็เ
ธราเทพคำเพชรครับ
ด็กชายเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ก็ เอามาพี่น้องฟ้อนเอาบุญจักหน่อยนะครับหลังจากนั้นเรายังเบิ่งการแสดงในช่วงต่อไปกันแล้วกันพี่น้องครับ
ครับพี่น้อง
เอาเต้ยพี่น้องได้มวนซื่นเอาบุญน้ำกันพี่น้องชาวไผ่เย็นเฮา
ทำบุญไปน้ำมวนไปน้ำพี่น้องนั่งโยกซ้ายโยกขวานะครับ เพื่อออกกำลังกาย การบริหารหน้าหนาวนะครับ
ผู้มักฟ้อนมักย้อนออกมาหนาตู้ลำโพงเด้อ ละเขียวเอ้ย
เอาพระยืนมิยุติคนซื้อเขียวสมัยเนี่ยพอ
โอ้ยก็สิบ่มีอยู่บ่
มิยุติ
ขอเสียงน้องเขียวได้แล้ว
โอ้ยยังยักหลาย
มีเด้อโอ้รุ่นนี้รุ่นนี้
เจียม
ไปใส่นอนโนลา ให้คืนมา สาพี ว่า โอ้เขียวจ้าเขียวจ้า ขึ้นมาบักอายพี่สายอ่อน วอนวอนหา นานวลนวลเอ คนงามเลยคนงามเลย
คือบ่เอิ้นหาน้องแชมป์คุณมองสิได้งานน่ะน้องแชมป์กับมาได้มือเนี่ย
ไม่บอก
น้องแชมป์บ้านไทยคุณแม่ เอาเจ้าพี่น้องเจ้า
จากไปเมื่อเดือนกุมภาเที่ยวจากบ้านนา อำลาบ้านทง ลาลับบ่เห็นขาบน้ออนงหลอกให้อายงงเราท่าจนจอยให้อายคอยตั้งแต่เดือนห้าให้พี่ไปท่าสถานีรถไฟ มิดจอยเลยบ่เห็นหอดไกลพี่ยืนห้องไห้คืนมาซาเขียวเอ้
เอาเจ้าเจ้าเจ้า
ย โอ้ยนอนายนอนายใช่รอนเสียงหมดวันหนาเป็นเวลาหลายเดือนเกินมาหลายมือคือเป็นข้าได้หนีหน้านี่ให้คือเป็นข้าได้หนีหน้านี่ให้ในนี้ไกลจากบ้านละด้านมือบ่เมื่อให้ก็เมื่อละคิดว่าลูกสารคอยบ้านเดินขับส่งมาทั้งพีตัวผมนี่มาเต็มที่เพื่อทาตัวผมนี่มาเต็มที่เพื่อทาก็จะบอกขึ้นมาให้จะได้พูดพ่อเปลี่ยนและตายจึงบ่เหลือเห็นเจ้าหน้าละคิดว่าลูกสารคอยบ้านเดินขับส่งขึ้นทางบ้านนั่นในมือที่เธอหนีไปเที่ยวนั่นในมือที่เธอหนีไปเที่ยวสื่อว่าน้องเขียวน้ำสกุลปืนและดินมือบ่บางออกจากบ้านใส่กระโปรงสีแดงยังได้ที่กดส่งเงินปล่อยซ่อมเอาไว้ไปที่หน้าพุทธาวิทย์ข้างหนึ่งไป ที่หน้าพุทธาพิษข้างหนึ่งไม่ได้สีตึงเติงเอกลักษณ์ฝากไว้และจำได้ง่ายดีบ่ได้เขียวแก่บ่ได้ซาดีซาดีสิบ่อยู่มันโดดขอล่างบดอยู่บนเทิงฟ้า กลับมาสะดือเขียวดื้อพี่ต้องการเธอให้คืนมาหาพี่ เพียงเขียวนามสกุลพี่หอยดำเหมือนหมียังรักซึ้งตรึงใจ ใจว่าน้องเกียหายสำหรับอ้ายบอกเคยนายตัวเธอ รักเดียวมีเพียงเขียวเท่านั้นเด้อเอิ้นหาจนเสียงเหลือน้องได้ยินเหลือบอกคืนมา ไอ้สาลาพี่เพียงเงินทาดอกของมันเพชรพลอย บ่ได้เขียวมาเป็นแม่บักคำน้อยชีวิตคอยต้องมอยพี่ละแม่นตาย แค่มันเมาเสียงลำไปส่งแค่มันเมาเสียงลำไปส่งให้น้องกลับขึ้นดงขึ้นมาปากกายยังหมายมาข้างกันเขียวตอนนั้นเป็นหนึ่งในใจบ่มีใบมาป่านคำเขียวคนนี้ เจ้าผัวดีนอแฟนได้ นอแฟนได้
อีกหนึ่งงานก็เริ่มช่วงนี้หัวหน้าเอพักดีมอบความสุขพี่น้องครับสะอื้นอวยพ่อ
โอ้ยหนอนายหนอนายเสียงก็น้องโหเซลกันมวนเสียงก็น้องโหเซลกันมวนขบวนคืองานเจ้าเต็งดองเห็นแต่น้องเข้าคู่เคียงกันแต่ตะพันพังกลับพี่ลงเพียงนี้สุขีมันสัมพันธ์บางแกนในสายแน่นสอยู่ละสู้เจ้ามังมีส่วนว่าพี่สุขีทรมานนักมหันหัวใจพี่น้องในทนเอาเพียงเขาเอาคำขวัญน้องสาวไว้พังมามาไงงานนางบุญมีแต่ว่าพี่เมื่อกี้ทีแล้วเนี่ยแต่นี้เป็นกับดอกคล้องใจไว้เลยไม่มาเหลือใจคืนเสียงตื่นอยากอายไปพรในสมไปขอจะได้ฝากทรงถึงนางพ่อบุญท่านก็ถูกพี่ใต้ลงฟาง เกิดดวงปลาเมื่อรักนางสมดังใจดงสดใสกับรักไม่เชื่อเลยมีเสียงสะอื้นจากผู้พิบังหน้าตามเชยตกเป็นเฉลยแอบมาร้องรำพันสุดยาลันเมื่อเห็นเขานั้นผูกคอต่อแขนโอ้หนอแฟนคงสุขแสนลืมรู้ไหมหนอว่าแฟนเก่าที่เจ้านั้นลืมแอบมายืนซึมส่งเสียงสะอื้นแทนจะอยู่เสียงเขาโห่ว่ามาเด้อ เอาไหมเอาไหม เสียงเขาโห่ว่ามาเยอะ เหมือนคำเย้ยว่าตัวเรานั้นไม่มีค่า ดุจน้ำสังที่เขาหลั่งให้กานดา พี่ขอเอาน้ำตาแทนน้ำสังหลั่งให้นาง จงเป็นสุขเถิดเอ่ย จงสุขีเถิดนาง ทั้งตัวอ้ายไม่พอตายตำซื่น ทั้งตัวอ้ายไม่พอตายตำซื่น ยืนที่น้ำมองให้หัวใจตื่นสั่นสาย โชคมีร้ายมีแต่พี่น้องเป็นบ้านพังไปหาหาคนบ่มีใด ถึงจังได้กะดีทนนอนกันก็ขอหันไปความตะล้อมขีที่ตัวสมควรต้องผู้เดียว รักคนเปรี้ยวแห้งเหี่ยวเอาเขาเอาผู้มาทีหลังได้อย่างใจนั่งโง่ เอาเด้อสู้พี่ขอเป็นทางผ่าน เอาเด้อสู้พี่ขอเป็นทางผ่าน ในตำนานไปทองพี่ขอห้องทุกคน เสียงร้อนจากพี่คนยืนฟังก็ยิ่งคนสวยได้อวยเสียงมาอ่อน พี่นะบังอ่อนผู้ร่วมหมอที่เธอหวัง ขอให้รักของน้องจงจีรัง เสียงจากผู้ผิดหวังสลึงสิ่งจงฟังดี เจ้าสุขีส่วนพี่นี้ต้องช้ำทรวง วอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในโลกวางเป็นสักขี ว่าผู้แพ้รักยังตระหนักในความหวังดี สละแล้วชาตินี้บุญไม่มีขอนี้จากใจใจเล็กน้อยเป็นน้อยทางผ่าน เล็กน้อยเป็นน้อยทางผ่าน แล้วก็หวานที่ทำเราความจำต้องคืน มาคืนมันบ่สวงลงใจบ่มีไผเข้าหาเป็นผู้ของเฮาแท้ เบิ่งบ่แล นอทางอาย นอทางอาย
ในงานแม่ชุดกับหัวหน้าผู้นำทีมงานมาคุณอาชนีสุมีสังทนเวลา เปิดสังนอ
เติมจางปังป่า กำปายทางอีสาน คิดเรื่องฮอดอาวานแฟนอายอยู่บ้านนา ป่านนี้เจ้าคือเสีย ตา ยามมือไรฟ้า ห้องหวนอยู่เทิงบน แอมคนหำโยยแดดไปห้อย ยามมือแลง น้องคำแพงคือสิกลง ใจสับสน ถ้าบ่ลาตายอีกบ่โดน จะกลับมาหน้ามนยามองมนเลยหัวใจ อายคิดฮอดเจ้า คือนาง ลอยจากไกลหนี น้องพี่คงเปลี่ยนไป มาทำงานจ้างเก็บเงินสู่ขอเจ้าไว้ มีเงินทองเมื่อไร จะไปสู่ขอเอวบาง นั่งเบิ่งแต่ฟ้า ที่ฟ้าเงาเรียงราย น้ำตา ไหลส่วนหัวใจ อยู่กับนา ย่านแต่เจ้านั่นเป็นไปเป็นลาย อายเอิ้นสั่งนางมากับป่า จะลืมอาย เด้อ นั่งเบิ่งแต่ป่า ป่าเงาเวียงอาย น้ำตาอายไหลท่วมหัวใจยังอยู่กับนาง ย่านแต่เจ้านั่นเป็นไปเป็นลายตายอายเอิ้นสั่งนางมากับป่าจะลืมอาย เด้อ
เสียงผู้กับหัวหน้าผู้นำทีมงานนะพี่น้องครับ
ครับขอบคุณที่พี่น้องร่วมสนุกสนานร่วมเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันในมื้อนี้นะครับมาย่ำใดพี่น้องได้ความมากความเมตตาให้ความศรัทธากับระเบียบวาทะศิลป์คือเก่าและสิมีโอกาสได้วนเวียนมาหาพี่หาน้องอีกเดือนนี้เป็นบ่แม่
เอามืออื่นนี่แหละพอไก่ก็มัว
ห้วยอยู่ไสมื้ออื่นน่ะ
โอ้ยไก่ก็มัวกลับขึ้นไปทางบ้านทมเฮานี่ไม่พอ
โอ้บ่
แมนครับเพื่อนกลับขึ้นไปทางบ้านทมอยู่ที่ วัดพระธาตุกูจานอำเภอคำเขื่อนแก้วยโสธรนะครับ
เอ้ย
ไก่ก็นั่นบ่
300 กิโล
มีวันที่8พอวันที่8อยู่วัดไตรมิตรตลาดหนองแก่ครับอำเภอหนองเรือนะครับแล้วก็ใกล้อีหลีนะครับวันที่10กุมภาพันธ์พี่น้องมาบ้านน้องพี่น้องบ้านนนตุนตำบลหนองแวงอำเภอพระยืนนะครับวันที่10เด้ออีกครั้ง
ใช่ล่ะอยู่ใช่ล่ะปันนต้น
พี่น้องบ้านนนตุนอยู่ใส่เนาะเนี่ยเนาะเอาได้พบพ่อกันอีกครั้งหนึ่งวันที่10นะครับ
อ้าว ครับผมเอาจากได้มณีกับคอยพี่น้องอยู่ให้แรงเชียร์แรงใจกับระเบียบศิลป์ไปจนก็ว่าเลิกล่าจากกันไปเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากฟังลำซอแจ้งขอเสียงดังๆแน่แล้ว
โอ้หลายเติบอยู่
ผู้ใดอยากให้เลิกตี 3ขอเสียงแน่ เอายังมีอยู่ตัวนี้แหม่ ขอบบุญขอบคุณโดยเฉพาะพี่น้องนะครับผู้หอบเสื้อหอบสาดหอบหมอนเดินทางไกลนะครับมาให้แรงเชียร์แรงใจในมื้อนี้และหอบเสื้อหอบสาดหอบหมอนหอบผ้าห่มมานอนให้หมอลำเบิ้งในมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
มาเบิกหมอลำสนอกพอ
เพราะเพิ่นเบิ้งลูกนกเมื่อในเมื่อคืนนี่เพิ่น ในสวง ยังไงก็ขอฝากผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีเด้อพี่น้องเด้อนะครับอันใดบ่ดีพี่น้องตีชมมา
ครับ
ทีมงานระเบียบศิลป์พน้อมรับและก็สิไปแก้ไขปรับปรุงให้มันดีขึ้นให้ถึกใจพี่ใจน้องให้หลายกว่าเก่าและขอฝากลูกฝากเต้าว่าจะเป็นพระเอกหน้าเก่าหน้าใหม่ที่สืบสานวัฒนธรรมด้านหมอลำของระเบียบวาทะศิลป์นะครับให้พี่น้องให้แรงเชียร์แรงใจกับลูกกับเต้าจังสี่ตลอดไปและขอบคุณสำหรับพี่น้องผู้ติดตามผลงานการแสดงด้านละครทางจอทีวีเด้อพี่น้องเด้อจบไปหมาดๆนะครับ สงครามหมอลำแล้วก็มนต์รักแม่กลองนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงครับตอนนี้ท้ายทำยังบ้านแล้วนะก็คือเรื่องสาบันหักธาตุพนมทางช่องวันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อจังได้ก็ฝากติดตามแน่และฝากพี่ฝากน้องนะครับผู้ที่เดินทางไกลครับขึ้นเหนือลงใต้ไปไกลหัวต่างประเทศนะครับขอ
กับยาสีฟันต้าวหยองครับ เอาพี่น้อยขอบินต่างประเทศ นี่ต้องโบอิ้ง
ครับ
บินกับต้าวหยองได้สะดอก
ผู้ที่เดินทางไกลนะครับว่าจะไปเหนือลงใต้ไปไกลมาต่างประเทศขอฝากสายการบินเวียดเจ็ตไทยแลนด์นะครับเป็นโบอิ้ง737เครื่องใหญ่ไม่กว่าเก่าปลอดภัยกว่าเดิมนะครับฝากไว้กับพี่กับน้องครับ
เอาผมอยาก
สุดท้ายนี่นะครับ ก็ขออ้างยิงเอาพระสยามเทวาธิราช พร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของพี่น้องชาวขอนแก่นพระธาตุขามแก่นสิโรดมนะครับพร้อมด้วยหลวงพ่อพระลับจากเมืองเก่าและที่สำคัญหลวงพ่อพระยืนของเฮานะครับพระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์จงปกปักรักษาพี่น้องชาวพระยืนพี่น้องใกล้เคียงนะครับที่มาเบิ่งหมอลำมานี่จงมีความสุขความเจริญนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้นะครับอย่าจนสุขภาพแข็งแรงลำลำรวยๆผู้ใดเป็นหนี้เป็นสินนะครับ วันที่16ขอให้บดีเป็นสินสุขสุขคนนะพี่น้องเด้อ
สาธุ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวผมคุยกับหัวหน้าผู้นำทีมงานครับ วันนี้พระเอกเสียงอ่อนแอดมิดด่วนท็อปนรากรบ่ได้มาล่ำน้ำมูนะครับพี่น้อง3 มือนะครับแต่ว่ามือนี้ก็มีโตแทนมานะครับแต่ว่าน้องต้าวหยองศิลปินหลายคนก็ยังอยู่เป็นแห่งใจพี่น้องนะครับเป็นไข่วัดพี่น้องแอดมิดมือเอามังตอนช่วงบ่ายนี่นะครับการแสดงโชว์ชุดนี้ผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยมื้อนี้เป็นพระเอกน้อยอีกคนหนึ่งครับมาถ่ายทอดให้พี่น้องในเบิงเสียงปรบมือต้อนรับพระเอกโฟกัสกิติคุณกับดอกกระเจียวบาน พาทุกท่านไปเที่ยวเมืองชัยภูมิครับแดนดอกกระเจียวบาน
ได้มาพ่อน้องแก้มอ่อนต้องในวันสงกรานต์เต้นอยู่หน้าหานเมื่อเทศกาลวันไหล เจ้ายิ้มเข้ามาหยอกบอกว่าฮักไอ้เบิดใจเข้ามาซบที่ตรงไหลเจ้าว่าหัวใจเขาตรงกัน อยู่กันสองคืนเจ้ามาขอกลับไปเฮ็ดงานวอนกระเจียวบานบ่ต้องย่านสิกลับมาหา ไอ้ก็ท่าจนเศร้ากอดรูปเจ้าทั้งน้ำตาเจ้าคงลืมสัญญา3 เดือนกว่าๆแล้วไปอยู่ไส อยากเจอ ได้แค่เพียงคิดฮอดรอวันได้กอดเธอ เฝ้าแต่ฝันละเมอกับคำว่าฮักที่เธอนั้นบอกอ้ายบ่ฮู้ว่าจริงหรือหยอกย่านคนสวยนั้นซึ่งมาหลอกให้อ้ายช้ำ ดอกกระเจียวบานอีกไม่นานก็คงสิเช้าอ้ายยังรอเจ้าอยู่คือเก่าไปเป็นผู้สาวผู้ใดน้อนางนั่งคิดฮอดเจ้าได้นอนจนฟ้าสางย่านความฮักเขาแตกบานเจ้าลืมทุกอย่างของสองเฮา ดอกกระเจียวบานผ่านหน้าแล้งเจ้าไปอยู่ ใส เข้าหน้าฝนบ่โดนเท่าไรน้ำตาของอ้ายก็ไหลยาว ใจสลอยอ้ายคอยถึงหน้าหนาว จนดอกกระเจียวของอ้ายเหี่ยวเฉา เจ้ายังบ่คืนมา สวัสดีพี่น้องนะครับเด้อ ใครร้องได้ช่วยกันร้องเด้อ รับหน้าที่แทนพระเอกเสียงอ่อนหนึ่งมือครับผม อยากเจอใจอย่างเดียวที่พอรอวันได้กอดเธอ เฝ้าแต่ฝันละเมอกับคำว่าที่เธอนั้นบอก อ้ายบ่ฮู้ว่าจริงหรือหยอก ย้านคนสวยมาสิมาหลอกให้อ้ายช้ำ ดอกกระเจียวบานอีกไม่นานก็คงสิเฉา อ้ายเฝ้ารอเจ้าอยู่คือเก่า ไปเป็นผู้สาวผู้ใดน้อนาง นั่งคิดฮอดตอนนี้นอนจนฟ้าสาง ย้านความอ้ายก็แต่งบ้านเจ้าลืมอีหยังของสองเฮา ดอกกระเจียวบานผ่านหน้าแล้งเจ้าไปอยู่ไส เข้าหน้าฝนบ่โดนเท่าไร น้ำตาของอ้ายก็ไหลยาว ใจสลอยอ้ายคอยถึงหน้าหนาว จนดอกกระเจียวของอ้ายเหี่ยวเฉา เจ้ายังบ่คืนมา เอา ขอดูมือสวยๆ ชูขึ้นมาพร้อมกันแล้ว มา เฮ้ เฮ้ ใครร้องได้ส่งเสียงดังๆ นะ น่ารักมาก มา เฮ้ เฮ้ ดอกกระเจียวบานผ่านหน้าแล้งเจ้าไปอยู่ไส เข้าหน้าฝนบ่โดนเท่าไร น้ำตาของอ้ายก็ไหลยาว ใจสลอยอ้ายคอยถึงหน้าหนาว จนดอกกระเจียวของอ้ายเหี่ยวเฉา เจ้ายังบ่คืนมา จนดอกกระเจียวของอ้ายเหี่ยวเฉา เจ้ายังบ่คืนมา ขอบคุณหลายๆ ครับ
เสียงมือกับโฟกัส กิตติคุณครับ หวนกันต่อช่วงนี้กับพระเอกหมอลำเสียงใส น้องกร กฤตชัย ดอกกระเจียวลืมทุ่ง
สวัสดีพี่น้องขอนแก่นทุกคนครับ